โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหล่อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยตอนแรงๆเนาะ อันนั้น หกโมงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องยังแจ้งอยู่กะหกโมงแล้วเนาะ เริ่มค่ำแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ทางน้องแหล่ก็มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งที่ว่า ทางสร้างเพิ่นโบกเฮือนให้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสร้างเพิ่นก็เมื่อแล้วเนาะโดย ไปกันเลยบัดนี้เนาะ ทางน้องๆเพิ่นก็ไปโรงเรียนตอนเที่ยงคือว่าน้องลิ้นเพิ่นว่าแม่แสงไปส่ง ทางน้องแหล่ก็มาบ่ทันซ้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้เอารถไปซ้ำมื้อเช้านี้ไปน้ำเพิ่นละตีเพิ่นแล้วก็ไปบ้านสายบุญแวะไปบ้านสายบุญแล้วก็ ไปเตาถ่านเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ ไปอันนั้น ไปหากอยอยู่ป่าแหละไปนำ ป่าบุญในธง แล้วก็เพิ่นละตีเนาะไปแล้วก็ ออกมากะพากันซอยกอยอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ว่าสีพากันอัน หนึ่งกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ท่านน้องแหล่เพิ่นเว้าผิดว่าต้มเนาะมื้อวาน เอ้ยบ่แม่น มื้อเว้นนี่เนาะ โดย มื้ออื่นก็สิไปล้างเนาะแช่ไว้เรียบร้อยสบายดีแม่
สบายดี
โดย มากับมืดๆคือเก่าสีมัวคือเก่าบ่เนาะ เดี๋ยวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางนี้ก็ยังบ่ค่อยแห้งคักปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเด้ ฝนตกมามันก็เป็นแนวนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ค่อยแห้ง เด้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งทางนี้ก่อนบัดนี้เนาะ เด้ เพิ่นเฮ็ดแล้วใหม่ๆเลย มันก็อยากมัวๆแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดทั้งหน้าเข้าห้องน้ำเรียบร้อยบัดนี้ มีแต่ท่าให้มันแห้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย ตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้ว ทางน้องแหล่ก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ค่ำมืดและไก่ก็หาขึ้นคอน หานอนและไก่ก็ได้เนาะ ผู้ นอนขึ้นดิเขาคอก ไก่น้อย ไก่ตีนี่ผมไปนอนบ่ มื้อเช้านี้ฝนตกเนาะ สบายดีน้องดี โดย สิเห็นยังน้องดีล่ะ กินข้าว กินกับยังแหละ กินกับไข่
เนี่ย
ไข่ต้มบ่
อืมเนอะ โอ้ยมา ห้อยอันนั้นใช่ปะ ห้อยเกลือใช่แล้วก็จำไป โอ้เกลือ
มื้อวานนี่ไอ้ทงทอดไข่ให้กินเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นว่าอยากให้ไอ้ทงเพิ่นมากินข้าวนำอีกมากินนำคู่มื้อว่ะ เพิ่นจักหน่อยเพิ่นก็พาน้องๆมาเพราะว่าทางน้องแหล่ก็บ่ได้เอารถไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง มานำเพิ่นละตีเพิ่นแล้วก็ เอาน้องดีมานำ ผู้ดีเป็นสามคนทางคนขับเนาะ ยังน้องลินน้องละน้อยแล้วก็ น้องกระทิงแล้วก็ไอ้ทงยังบ่ได้มาเนาะทางน้องแหล่ก็สิเฮ็ดกินถ่าอยู่พี่แหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาแล้วแล้วก็จังสิกินพร้อมกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย คำมาเรื่อยๆเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไผ่กับหมอดแหละทั้งแม่เพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นว่ากินแจ่วมะเขือเพิ่นว่า โดย มีแต่เด็กน้อยเนาะมาแต่โรงเรียนยังบ่ได้กินเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย อ่ะโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องทั้งน้องแหล่ก็สิดังไผ่ก่อน หรือว่าไผ่ยังติดอยู่บ่เนาะ
มาต้องควัน
ติ๊บขาวจะอยู่เมืองไหนแม่ ไม่ค่ะอันนี้ติ๊บขาวคนนี้ โอ้ควันพุ่งเลย มันควันดอกกันเนาะ ขี้เถ้า ขี้เถ้าในเต้านี่เลยเนาะ ลุกแล้ววันนี้เป่าเอาเนาะคิดว่าไพ่มันดับแหละ อ่ะโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหลกก็ชีทับไข่ใส่ถ้วยแล้วก็ปรุงเลย ไข่กระดูกเรียบร้อย เอาไม้ใส่ อ่ะโดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาทับไข่กันเลย ขี้เถ้านี่ก็ควันกุ้มหล่นเมื่อกี้นี่ เลย เสเด้อมาเด้อ เสโอ้ศูนย์กล่องคนเลย เอาไหมเอาไหมเสเส ตีเด้อมานี่ เสเสเส ยุงกับครบ ออกเด้อออกเด้อ ถูกกระเทียมก่อนเนาะ ปรุงก่อน พอ เกลือ ใส่หลายสีเค็ม ไอ้บาทนี่ เห็ดเมนูคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องทอดไข่ เพราะว่าเด็กน้อยมักกินทอดไข่ ไอ้ทงก็ทันได้มาค่ะ ทั้งแหล่แล้วเห็ดแล้วจังหวะเพิ่นมาบ่จัก กับน้องกระทิงยังอยู่เพื่อนในทงอยู่เนาะเพิ่นเลิกโรงเรียนเพิ่นก็ แวะไป เพื่อนในทงเนาะพ่อแม่พี่น้องไปเจอกันอยู่หันแล้วก็พากันมาพร้อมกัน เรียบร้อยบาดนี้เนาะ เอาเลยบาดนี้ ใส่เลยกระทะ เอาแบบไผ่ลุกด้วยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ล้างแล้ว ถ้าให้ขี้เหงื่อนอนก่อน ตกลงนี่อะ แสบอีกแล้วขี้ฝุ่นตกลง เอาหมอกลัวไว้ก่อน ถ้าหมอ กลัวไว้เนาะยันถือขี้ฝุ่น ถ้าให้หมอห้อนส่วนยังน้อยแถเนาะ เมื่อวานนี้ไอ้ทงถอนให้กินเนาะ ไฟเหยียบแห้งเนาะ หลดลงก่อน ไฟอย่างแห้งเอาลงตำบิดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาถองน้ำมันลงบัดวาบเลย เบิ่งก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่นี่เนาะ ถ้าบ่เห็นจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ บ่เห็นตอนนั้นนั่นเนาะ มีตะหลิวและพริกง่ายเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเป็นจ้องแต่พริกยาก แต่ไอ้ทงคนพริกเป็น ทั้งน้องแหล่แล้วพริกบ่ค่อยเป็นเนาะ จักว่าสิหมุนบ่จัก บ่มีถ่านดังซ้ำ ถ่านก็เอาถ่านขี้หมุนที่ว่า ถ่านไม่เท่าคนเนาะพ่อแม่พี่น้องแบบขี้หมุนมัน เอามาดังได้เนาะ ไม่เท่าเพิ่นก็บ่ได้เอาดอกเพราะว่ามันมันหมุนโพดเนาะพ่อแม่พี่น้อง บางเทื่อกะกาบมันถ่านก็ได้เอามาดัง ไม่เท่าให้ ช่วงนี้ก็ฝนตกมันก็บ่มีพื้นดังแน่ มีแต่พันเนาะไม่แป้นแถวนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเก็บเอา ทำตากเอา ไผ่บลุกแล้วบัดนี้ เมื่อกี้นี้แห้งโพดแล้วลงอีก อากาศจะร้อนขนาดเอาเอา เสเด้อเสเด้อมาเด้อ โอ้ไผคือดับเนาะบัดนี้เนาะ อ่ะโดยเนาะก็ให้น้องดีเพิ่นเอาไผโคมมาเยืองเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าแบตทางน้องแหล่เบิดก็เลยอัน เปิดไผเยืองบ่ได้เนาะ โดยก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อ น้ำมันบ่ค่อยพอปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเด้อ ถ้าจังหน่อยทางน้องแหล่จังพริกเนาะ โดย ทางนี้เพมันดำหมอผัดเด้มันเป็นอันนั้นเลย ถ้ามันสุกก็น้องดีเอ้ยเอ้ยจังพริก
แม่พริกได้ได้บวกกันนี่นะ
เห็นบ่
ได้
เอ้ยก็สิลองเบิ่งว่าสิพริกได้บ่เอ้ยยามมันนั่น มันหมุน ถ้ามันนั่นน้อยหนึ่งก่อนมันกรอบๆทางหลุมมันนะ แต่มันเป็นอะไรเลยเนาะเป็นแบบแผ่นใหญ่ๆ
อ้าวคือมาคำ
ไอ้ธงทันได้มาล่ะ ไพ่ก็เอาค่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องยันมันใหม่ เอาแห้งอะไรกะ อืมยังดีๆล่ะยังดีๆ อืม ก็คิดว่าเจ้าเอาไฟโคมมาได้โทรศัพท์เอลินบ่
รถเอลินไก่เต็มเลยนี่
เบิ่งเอ้ยสิลองพีกเบิ่งก่อน เออได้อยู่เนาะ น้ำมันบ่ น้ำมันน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องมันก็บ่อยากสุกปานใด บ่อยากอันนั้นปานใดอ่ะโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้ก็ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน มื้อนี้ก็ เฮ็ดกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยถ้าน้องแหล่ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ขวางโฆษณาเด้อจากคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อขอกล่าวคำว่า